นี่
สามคันเลย
อ๋อมาด้วยกันเหรอครับพี่
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ของพี่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ใช่ นี่
อ๋อคันนี้ของพี่เหรอครับ
ใช่
นี่พี่เหรอ
สองคันเลย
นี่ มาเจอกับพี่พี่
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีฮะ
อ๋อพี่บีครับผมแบงค์นะครับพี่
ครับชื่อบีครับ ครับ
ขออนุญาตถ่ายรถหน่อยนะครับพี่
เจ้าของรถ
นี่เจ้าของรถ
190E
สวยมาก 190e คันนี้ เล่าประวัติความเป็นมาหน่อยครับพี่เป็นไง
มาเป็นมาเหรอคันนี้ได้มาปีนึงแล้วครับ
ได้มาปีหนึ่ง
เห็นรถรุ่นนี้ตอนนี้คนเขาเอามาแต่งกันเยอะ ก็มันคันเล็กๆดี ก็เลยลองมาทำดูบ้างนะครับตั้งแต่ซื้อมาทำตลอดเลยเนี่ยเพิ่งเสร็จ
อืม
นะครับ
นี่คันเล็กเหรอครับพี่
คันเล็กละ
ผมว่าไม่เล็กนะ
คันเล็ก
เล็กสำหรับเบนซ์นะ
ครับ
อ๋ออย่างคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่
คันนี้ได้มาก็ไปทำเครื่องก่อนเลย นะครับ
เดินไปดูเลยได้ไหมฮะ
ได้
ได้ทำเครื่องก่อนเลยเหรอครับพี่
ทำเครื่องก่อนเลย ทำเครื่องทำจัดทรงให้เสร็จก่อน แล้วก็ไปเก็บสีทีหลังนะครับ
อืม
เครื่องเดิมมันก็อายุมากแล้ว รถคันนี้ก็มีเกือบ30 ปีแล้ว นะครับ
อืม
นี่ก็ทำเครื่อง
เครื่องดูดจัด
ก็เป็น 2J แล้วก็ทำ header มาใหม่ม้วนให้สวยนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้ลิ้นของ RB26
อืม
เป็นดูดสดเลย พอเราเอาลิ้น RB26 ใส่ปั๊บก็ต้องเปลี่ยนกล่อง เป็น standalone ละนะครับ
ครับ
แล้วก็จัดเก็บห้องเครื่องให้โล่ง ทำระบบแอร์อะไรใหม่
อืม
ก็ใช้งานได้ปกติ
ร้อนไหมครับพี่
ไม่ร้อนไม่ร้อนขับดีเลย
โล่งๆขับดีเลย
ขับดีเลยครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไปจัดทรงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกใส่ถุงลม ใส่ถุงลมเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำสี แล้วก็เก็บเรียบร้อยหมดเนี่ยใช้เวลาปีหนึ่งพอดี
อืม
ครับ
กว่าจะทำเครื่องเสร็จนี่มันใช้เวลานานไหมพี่
โอ้ใช้ 4-5 เดือน นะครับทำสีอีก3 เดือน
อ๋อ
นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆอีก พวกไฟอะไรต่างๆนี่ก็ไล่เก็บหมดก็เปลี่ยนเป็น ของเฮลล่าอะไรเงี้ยมันจะสวยนะครับ
อืม
คันนี้ก็ จัดเป็นถุงลมอะไรใหม่หมดครับดูตรงนี้ก็ได้
บีสสงสัยอะไรถามเลย
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ โปพี่บีถามพี่บีอ๋อ
ได้
เรียกชื่อพี่ซะงั้น
แต่คันนี้โชคดีอย่างที่ได้รถมาภายในสวย
อ๋อสภาพได้มาอย่างนี้เลยพี่เนี้ยบเลย
ครับภายในสวยก็แค่ทำความสะอาด แล้วก็เราก็เปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพวงมาลัยนาดี้เท่มากเลยครับ
ครับแล้วก็ใส่ถุงลมไปมีระบบ control อะไรเรียบร้อยมันจะสะดวกในการใช้
อันนี้มันเป็นของมันอยู่แล้วเหรอครับพี่อันเนี้ย
อันไหนครับ
ไอ้ตรงคอมันเนี่ยมัน
อ๋อเราทำเอาไปให้ลงกลึงอ่ะ
อ๋อเป็นดีไซน์พี่เอง
ใช่ต้องการได้ให้มันเป็นอลูมิเนียมแบบนี้
เออสวยมากเลยพี่
ครับก็เลย ให้ลงกลึงเขาจัดให้
ดีจังเลยครับอันนี้
ครับ
อ๋อนี่ถุงลม อืมแต่ภายในพี่เนี้ยบมากเลยนะครับ
ภายในรถคันนี้ได้มาก็ภายในสวยอยู่แล้ว
สวยแบบเนี้ยบสุดเลยอ่ะ
ครับ ภายในสวยพรมพื้นอะไรก็สวยหมด
ไอตรงไม้เม้ยอะไรแบบว่า
ใช่หัวเกียร์อะไรต่างๆก็สวยหมดนะครับ
อืม
แล้วก็มาไล่
ไม่ต้อง หืออะไรวะ ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับพี่ภายใน อ๋อถุงลม
เก็บให้มันเรียบร้อยสวยงาม
อันนี้ก็คือลงเตี้ยสุดแล้วตอนนี้
ตอนนี้จอดกองกับพื้น
อ่า
แล้วก็ปรับด้วย3 step step เตี้ยกลางแล้วก็ step วิ่งสูง
ผมเคยได้ยินเขาบอกว่าพี่ทำรถเอง
เอาทำเอง ค่อยๆทำไป
จริงเหรอพี่ทำเองเลยเหรอครับ
มันถึงใช้เวลานาน ทำเอง
นี่คือทำเองทั้งหมดเลย
ไม่ทั้งหมดอ่ะอย่างเครื่องก็ไปให้อู่เขาทำอู่ลุงหนวดเนี่ยทำให้แต่ว่าบางอย่างที่เราเก็บได้เราก็เก็บเองอย่างถุงลมนี้เราก็เก็บเองทำเอง
อ๋อ เหรอครับอืม
ซื้ออุปกรณ์สั่งมาแล้วเราก็ค่อยๆประกอบทำเข้าไป
อย่างรถอันนี้รุ่นเนี้ยเวลามันจะลงเตี้ยมันต้องปรับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอาไม่ต้องเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสปริงออกเอาถุงลมใส่ไปก็ลงอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
ใส่แม็ก 17ก็ลงอย่างนี้ได้เลย
อืม
นะครับ ถ้าแม็ก16ก็จะเตี้ยกว่านี้ได้อีกนิดนึง นะครับ
นี่อันนี้ก็คูดแล้วนะ
อันนี้ก็สุดของเขาอะ
สุดของเขาสวยเลยครับพี่
นะครับ แต่พูดถึงว่ารุ่นนี้น่าเอามาทำเพราะว่าขับดีแล้วก็ตัวรถค่อนข้างที่จะอายุเกือบ30 ปีแล้วไม่มีผุเนี่ยหายาก ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปก็ส่วนใหญ่จะผุ
อืม
แต่ 190e มันไม่ค่อยผุนะ
เขาจอดดี
ครับ
นี่เจ้าของเดิมเขาเก็บดีป่ะครับ
ครับก็ได้มาก็สวยอยู่แล้ว แล้วก็ไปเก็บสีมาใหม่สุดแล้วก็
สวยสวยมากนะพี่ ไม่คิดว่าภายในจะแบบสวยขนาดนี้เลย
ภายในสวยอย่างหัวเกียร์อะไรต่างๆมันเรียบหมดเลย
พอดีมีน้องในกลุ่มชื่อไมค์คนหนึ่งขับรุ่นเดียวรุ่นเดียวกัน
อ๋อ ครับครับวันก่อนก็เคยไปออกทริปกับเขา
อ่าครับ
แต่เบรกนี่ของพี่ก็เปลี่ยนนะ แต่เบรกนี่พี่ใช้ของ W207 อ่ะไอตัว E-Coupe อ่ะ E-Coupe รุ่นใหม่ๆเคยเห็นไหม
ครับ อ่าครับ
มันใส่กันได้เลยนะ ถอดเบรก E-Coupe มาใส่คันนี้โดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย
อืม อืม
ครับ
ผมสงสัยหม้อน้ำอ่ะ
ครับ
หม้อน้ำนี่ของอะไรครับ
หม้อน้ำนี่ก็ทำเอาครับ
ทำเอาใช่ไหมแต่ฝาเป็น
อ๋อเปลี่ยนฝา
RE ใช่ไหมครับ
ฝาก็เปลี่ยนเอา
อืม
หม้อน้ำนี่ร้านชาญอินเตอร์ทำให้
อ๋อ
อืม
ผมตกใจเลยฝา RE
พี่บีมีรถกี่คันนะครับเนี่ย
มีรถ4 คัน
อ่า
4 คันแต่งทุกคัน
มีอะไรบ้างครับพี่
แล้วก็มี Ford Ranger มี Benz CLS มี Porsche Cayman 718แล้วมีอะไรอีกอะ
อืม
แล้วก็มีคันนี้
แต่งทุกคันเตี้ยทุกคัน
ใช่ แต่ทุกคันเตี้ยทุกคัน
ฟอร์ดไม่เตี้ยคันเดียว
ปล่อยไว้ตอนนี้น้ำท่วมก็เอาไว้วิ่งเล่นน้ำนะครับ
อ่าดีจังครับพี่โอ้คันนี้สวยมากนะครับ เห็น
ได้สีด้วยแหละเนาะไปจอดใครก็
อืม
ถ่ายรูปมันถ่ายรูปสวย
ทรงมัน ดีทุกอย่างมันดีครบหมดแล้วครับ
ครับ
อืม
ไปขึ้นไดโน่ก็ได้เกือบ200 ม้าเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ ก็ถือว่าขับดีอยู่แต่ว่าน้ำมันนี่ซดเลย
สี่ลิ้นด้วย
ใช่
อืม
6 ลิ้น
หกลิ้น
ลิ้นออกหกลิ้นใช่
ใช่
อ่
ใช่
กดปั๊บนี่
า
แบบ ซดทันที
พุดปาร์ตเลยพี่
ครับ
เดี๋ยวถ้าทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่
ทำอะไรเพิ่มเติมเหรอ ก็จะไปทำเบาะภายใน
โอ้
ให้มันเป็นลายแบบ
กวนๆเหรอ
ได้เป็น
ลาย
ลายสกอตอะไรอย่างนั้นนะ
ดูมีเสน่ห์หน่อย
ใช่
ลายตัดหน่อย
ใช่
ไม่อยากได้ลายเดิมนะ
ใช่ให้มันดูแบบมีสีสันหน่อยข้างใน
เอกลักษณ์รถ
ครับอย่างอื่นก็คงไม่ทำแล้วละก็ไปเก็บทรงไว้แบบนี้แหละ
ดูแนวจิโก้90ครับ
ครับ
ดีมากเลยครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่บี
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปถ่ายคันอื่น
ยินดีครับ
ไปแล้วครับ
นี่เลยไม่รื้อ
นี่เราคุยเรื่องสีกับพี่ฮะพี่เขาบอกว่า
เนี่ย
เนียบมากนะสีนะ
อู่อยู่บางกรวยนนทบุรี
ชื่ออะไรครับ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> โอ้
รู้ แต่เจ้าของชื่อเฮียหมีอ่ะ
เสียดาย
อู่ช่างหมี
เผื่อเพื่อนๆอยากไปช่างหมีบางกรวย
อยากเปิดวาร์ป
บางกรวย
<laughs> อ่า
ซอยวัดโคนอน
ก็คือทำเครื่องเสร็จแล้วก็ดึงยกเครื่องออกแล้วก็พ่น
อ่า
แต่ว่า
ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกเครื่องออก
เนียบมากเลยนะพี่สี อืม
แล้วก็พ่นเก็บภายในเก็บห้องเครื่องเก็บใต้ท้อง แล้วค่อยเอาเครื่องวางใหม่
อีกนิดนึงจะปิ้งกระดองแล้ว
อืม อืมเหมือนผมแล้วก็คิดว่าปิ้งมาพี่
ใช่แต่ว่าภายในไม่ได้รื้อออกเพราะว่าไม่อยากประกอบใหม่
อืม แต่งานเขาก็เนียบมากอะพี่
เนี่ย
ขอบเขิบอะไรมัน
พวกนี้ก็ใช้พ่นสีดำเข้าไปแล้วก็ใช้แลกเกอร์ด้านพ่น
ดีอ่ะ
อืม
มันจะออกมาเนียนเนียน
อืม เนียบจนคิดว่า
ที่ว่าปิ้งกระดอง
ปิ้งกระดองเลยอืม
ถ้า
มีความว้าว
ยกถุงลมขึ้นจะรู้จะเหมือนกระดองเลยแหละเพราะว่าเนี่ยพวกข้างในนี่ก็พ่นหมดเห็นปะ
โอ้
ข้างใน
ใช่
มีความว้าวแบบน่าตกใจ โดยที่แบบว่า ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้
แต่พี่ว่าที่ชอบมากคงจะชอบคอพวงมาลัยพี่แหละใช่ไหม
ใช่ของพวงมาลัย
โอ้พอพวงมาลัยเนี่ยเดี๋
มีคน
ยว
มีคนถาม
ถามหลายคนละ
มีคนเอาไปทำตาม
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมี
อืม
ให้ลงกึ่งกึ่งให้
แต่ดีเลยครับพี่
ถ้าหมดไม่กี่บาทเองแต่สวยได้
ใช่
ถูกสวยด้วย
สวยครับ
เข้าตรง
ดีมากครับ พี่สลุยหน่อยนะพี่เท่เลย